แฮมแฮมก็สวัสดีนะครับพบกับผม DannyDark เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ Cookie Run กันนะครับ อันดับแรกนะฮะ นี่กันเลยครับกิจกรรม chapter ใหม่มาแล้วนะฮะ อันนี้เป็น story นะฮะ ระหว่างคุกกี้โคซองกับคุกกี้นักการเวลานะฮะ อัปเดตใหม่ครั้งนี้มันต้องมีตัวใหม่มาแน่นอนฮะ เออคุกกี้รสใหม่นะฮะรสสตริงเยลลี่นะครับ มาสักที่ระเบิดเติดเตอไปเลยนะครับ อ๋อ เป็น chapter ใหม่นะครับ ต้องไปนั่งทำนะฮะ เดี๋ยวว่างๆจะไปเล่นกันนะฮะ อย่าบอกนะว่ามันอยู่ใน อันนี้จะเป็นต้องไปรับของเอ็กน็อกก่อนนะครับ โอ้ แล้วเพจก็เยอะเลยทีเดียว แล้วก็จะได้รีวิวเยลลี่ตัวใหม่กันนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ที่ผมอัดอยู่นะครับ คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะปีใหม่กันแล้วนะครับ แล้วก็อ่ากิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ เหมือนน้องไทม์จะบัฟนะครับ แต่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเวลน้องไทม์กูตันตั้งนานแล้วนะฮะ ทีอย่างนี้ไม่ทำละครับ เออ แล้วก็กิจกรรมกิวก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับผม ไม่รู้ว่ามันมันมีกิจกรรมมาใหม่นะครับ อ๋อ ผมเหมือนเพิ่งเห็นสมบัติใหม่ๆแวบๆนะครับ น่าถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวต้องไป อ๋อ แล้วมีสมบัติ อ๋อ สมบัติมาใหม่แล้วนะครับ เท่มากเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ไปสุ่มคุกกี้กันก่อนนะครับ ใช้ของเหลือใช้เนี่ยแหละครับ เพิ่มคุกกี้ตัวนี้ไปนะฮะ คุกกี้รสสตริงเยลลี่นะฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ สุ่มไปเลยนะฮะ เจ็ดครั้งนะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะฮะ ปั้นๆไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ไอ้คุกไอ้เรื่องการแนะนำคุกกี้ผู้เล่นใหม่นี่ผมไม่สามารถแนะนำได้จริงๆนะครับ ว่าตัวนี้ดีหรือไม่นะครับ เพราะว่ามาทีไรผมก็ซื้อหมดทุกตัวครับ เอาจริงๆ ใครมีงบงบก็ซื้อไปเถอะนะครับ เอาอีเหี้ยสับปะรดมึงโผล่มาได้ยังไงวะไอ้สัตว์ สุ่มต่อนะครับ มีทริคนะฮะ ต้องสุ่มประมาณ แปดสิบเจ็ด ครั้งนะฮะ เพื่อให้คุกกี้เวล สิบสี่ นะครับ เพชรก็สุ่มไปเลย เจ็ด ครั้งเช่นกันนะฮะ สุ่มก่อนนะครับ สุ่มสมบัติก่อน ถุยสุ่มเพชรดิอ่า ก็จะเสียคิตตันไปบ้างนะครับ ใจจริงผมอยากเผาคิตตันให้หมดเลยนั่นเนี่ย เก็บไว้เยอะมาก ไม่รู้ไว้ใช้ทำอะไร เยอะไปหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะ ใครเห็นคิดสำหรับผมแล้วผมเห็นคิตตันเยอะๆแล้วรู้สึกว่าอยากอยากทำอะไร อยากทำอะไรกับคิตตันบ้างแต่ทำอะไรไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่า ต้องเก็บไว้ใช้นะฮะ ยามฉุกเฉินนะฮะ อันนี้ก็เกลือนะครับ เกลือตามระเบียบไป แล้วก็มาสุ่มสมบัติใหม่นะฮะ เอาสมบัติมาก่อนนะฮะ เอาอี เอ้าสุ่มสมบัติสุ่มสมบัติใหม่แต่สมบัติเก่าดันโผล่มาเว้ย ตลกดีเว้ย เอ้ยบูมแมลง เฮ้ยโผล่มาเลย เอาสมบัติใหม่ ขอล่ะพีทเอ้ยเยี่ยมสมบัติใหม่ เอ้ย เปลี่ยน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  เอาบูมแมลงออก เอาไอหาไอโล่ เฮ้ย สมบัติใหม่ออกมารัวๆว่ะเยี่ยม เอาให้สักเวลเจ็ดนะ ผมขอละ เออโล่ก็ออกดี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 หลังๆสมบัติใหม่ออกมาดีว่ะ เฮ้ย สมบัติใหม่ อ่ะสักรอบหนึ่งไป อ่า อันนี้นะครับ ต้องไปอัพคุกกี้ก่อนนะครับ ถึงจะมี candy มันได้นะฮะ อัพไปเลยนะครับ หีบไว้สุ่มครั้งต่อไปนะครับ สมบัติใหม่ก็ อ่า แล้วก็ค้อนวอลนัทด้วยนะฮะ เห็นเขาบอกว่าบันบับบาร์นะฮะ อ๋อ ต้องไปอัพคุกกี้มันก่อนกับเพชรมันก่อนนะครับ ลืมไปเลย โอ้แล้วกูจะกดออกทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป อัพ อัพสมบัติกัน อ่า สุ่มไปแปดรอบ ได้เก้ารอบนะฮะ ได้มาเวลแปดฟรีๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลตันเรียบร้อยแล้วนะฮะ บูมแมลงนะฮะ สมบัติใหม่ สมบัติไม่ไม่ใหม่จ๋าแล้วล่ะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นสมบัติเก่ากึกแล้วนะฮะ แต่ว่าผมมาเล่นช้านะฮะ ถุย แทบไม่ได้เล่นเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อัพคุกกี้กัน งงมากเลยสุ่มสับปะรดโผล่มา โผล่มาได้ยังไงก่อน ไม่ได้ไม่ค่อยอยากได้เลยนะสับปะรดเนี่ย มันเก่ากึกไปแล้วอะครับสำหรับผมนะ ต่อไปก็หาเพชรคุกกี้ตัวใหม่ เอา เพชรตัวใหม่ คุกกี้ตัวใหม่ แล้วก็ นี่ฮะ เอาเวลสิบสี่พอนะครับ ที่เหลือถ้าไม่พอยังไงก็ยัด ยัด potion เอานะครับ นั่นอย่าไปใช้แปดกล่องนะครับ มันเปลืองนะฮะ แนะนำว่าให้ใช้เจ็ดกล่องพอนะฮะ จะได้เวลสิบสี่พอดีนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่สี่อ่ะ สี่แล้วสุ่มยังไงมันก็ได้ซ้ำอยู่ดีอะครับ เพราะว่าผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะ แล้วเอา potion ยัดไปนะครับ เท่านี้เองนะครับ ไม่เห็นยากอะไร easy จะปิงเปงนะฮะ กิจกรรมก็มาใหม่นะฮะ อันนี้กิจกรรมก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าอยากได้คุกกี้ก็ไปอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ อันนี้สามารถต้องไปเก็บเยลลี่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเก็บยังไงนะฮะ อันนี้ผมเลือกทีมอยู่บ้านนะฮะ ใครๆส่วนมากก็ต้องอยู่บ้าน อ๋อ และคิตตันนี้เหมือนเดิมนะฮะ ใช้คิตตันเพื่อให้ได้คิตตันกลับมานะฮะ จะใช้คิตตันทำอะไรดีอะ ล่าสมบัติใหม่ไหม เวบ เวบ เพชรอยู่เพชรมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย อันนี้จะซื้อก็แล้วแต่ไม่ซื้อก็แล้วแต่ท่านนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่ซื้อเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเพชรเหลือเยอะมาก เอาเพชรไปทำอะไรก่อนดีอะ อ้อ เผื่อใครยังไม่เห็นนะฮะ ไออันนี้มันจะเป็นกระปุกคริสตัลเหมือนเดิมนะครับ กระปุกออมสินคริสตัลนะครับ จะท่านจะใช้คริสตัลเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ และอย่างที่บอกนะฮะ คริสตัลมีจำนวนจำกัดนะครับ สามารถใช้ได้ประมาณถึง หนึ่งแสนคริสตัลเท่านั้น และคริสตัลที่มีก็จะได้มาเป็นคริสตัลในนี้นะครับ สามพันสามร้อย ก็คือ หก อันเท่ากับคริสต้องใช้คริสตัลหกอันก่อนนะครับ ถึงจะได้คริสตัลหนึ่งอันมาสะสมในนี้นะฮะ ซึ่งผมก็เป็นไปสุ่มเพชรเล่นมานะฮะ ก็เลยได้เยอะเท่าเยอะหน่อยนะครับ หรือแคะกระปุกคือจะแคะได้เลยหรือว่าจะรอให้เต็มก่อนนะครับ ถึงจะแคะได้นะครับ โอเค ส่วนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวจะไปรีวิวไอ้นี่กันนะฮะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องหรือเปล่านะฮะ เลือก chapter ไม่ใช่นะครับ มันกิจกรรมพิเศษนะครับ เดี๋ยว มิตรภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ Survival Run ไปแล้วนะฮะ กิจกรรมนี้น่าจะคุ้นๆนะฮะ เหมือนของน้องพรามนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเอาคุกกี้ตัวใหม่มารีวิวซะเลยแล้วกันนะครับ เอาเชี่ยไม่ใช่ เพชร เพชรเวลสิบสี่นะครับ ผมยัดมันเวลสิบสี่ไปก่อนนะครับ ไปลุยกันนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกับด่านอาณาจักรนะฮะ คล้ายๆกันนะครับ คุกกี้ความสามารถจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องยิงปืนนะฮะ ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ จนเครื่องพังนะฮะ เครื่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เครื่อง เครื่องเวลาของแม่งนะครับ เอ๊ะ เฮ้ย แป้งคุกกี้นำโชค คุ้นๆไหม เมื่อกี้ มันคุ้นมากๆเลยนะครับ ที่คุ้นเพราะว่ามันเคยอยู่ใน มันเป็นไอเทมที่เคยอยู่ในไลน์คุกกี้รันมาก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะฮะ คุ้นมากๆฮะ ไอไอเทมเมื่อกี้ แป้งนำโชคนะฮะ ที่จำได้แหละ เคยอบแล้วอ่ะ ไอถ้าเป็นแป้งสีลุงๆอ่ะ ผมจำได้มันจะได้ไอตั๋วดีๆอ่ะ ได้ของดีๆ ได้คริสตัลเยอะๆ เออ แป้งทองฮะ แป้งทองก็มีนะครับ มันมีมาหมดเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะฮะ เอากลับมาให้คิดถึงกันอีกรอบนึงนะครับ สำหรับอีแป้งนำโชคบ้าบอเนี่ยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ที่ที่พี่ไปดูดูมานะฮะ ไปแอบดูมาคร่าวๆนะครับ น้องไทม์นะ อาจจะมีบัฟนะฮะ แล้วก็น้อง น้องครัวซองนะฮะ น้องไทม์ผมที่น่ารักก็ไม่ถูกลืมแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ที่เอาไทม์กลับมาโดดเด่นใน story นี้นะฮะ เล่นกันไปเรื่อยๆเลยครับ เล่นกันไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าเมมจะเต็มหรือเปล่านะฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้คุกกี้รันเมื่อกี้ผมต้องไปนั่งลบแอปที่ไม่จำเป็นหรือไม่ก็ลบรูปภาพ รูปภาพเก่าๆ สมัยพระเจ้าเหาอะไรก็ไม่รู้ในเครื่องอะครับ ตอนนั้นนะครับ เมมจะเต็มอยู่แล้วครับเมื่อกี้ ดีนะลบไปก่อน แล้วก็อัพได้นะฮะ ลบรูปภาพทิ้งไปเลยนะฮะ รูปภาพสมัยเหานู่นเหาไหนสักเหาหนึ่งอะครับ อ๋อ มันจะเป็นยศป่ะ เหมือนคล้ายๆ challenge อะไรสักอย่างอะครับ เมื่อกี้ อ้าว แล้วผมเล่นมาตั้งนานแล้วเสือกลืมตี candy ให้แม่ง เอ็กน็อกคู่กับคุกกี้ตัวใหม่เข้ากันไหมวะเนี่ย เอ็กน็อกใจเกเรนะครับ มันต้องทำคะแนนประมาณไหนอะ ใครก็ได้พอบอกผม ผมบอก บอกผมทีได้ไหม ว่าทำยังไงอะ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย และอีแป้งโดนี่มัน อ๋อ ไอแป้งโดอันนั้นป้าที่เอาไปแลกอะ แต่ไอเทมนี่มันคุ้นมากเลยนะ เอาไว้อบคุกกี้ใน เอาไว้อบในไลน์คุกกี้รันได้เลยอะ คุ้นมากเลยอะ จริงๆ บอกเลยหลังจากไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมหายไปจากคุกกี้รันก็ นั่นแหละเบื่อนะฮะแต่ก็ช่วงนี้ก็จะพยายามนะฮะหลังๆมานี่ผมรู้สึกว่าสนามแข่งผมไม่ค่อยได้แตะเลย มันจะเป็นแรงค์ป่ะ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะครับอันเนี้ย งงมาก จริงๆผมงงจริง ยอมรับเลยงงเด็กมากไอเนี้ย อีเวนต์บ้าบอเนี่ย แล้วเพชรก็จะมีความสามารถ skill ประมาณนี้นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไม ไอ้เชี่ยโบนัสไทม์อยู่ข้างหน้ากูไม่ได้ขึ้นไอ้สัตว์เอ้ย ยืนยันไปก่อนนะฮะ มันต้องให้เล่นยังไง chapter เนี้ย อ๋อ มันจะมี mission bonus อยู่ อ้าว แล้วใช้ถูกอันด้วย อันนี้ผมบอกเลยว่าที่ผมใช้เมื่อกี้มั่วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำคะแนนแบบไหนนะฮะ อ๋อ มันจะได้ของ ของคิตตันก็ถือว่าคุกิคุกิอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลือกถูกทีมแล้วล่ะ ทีมอยู่บ้าน เพราะว่าผมก็อยู่บ้านจริงๆอ่ะ ผมจะโกหกตัวเองทำไมล่ะ ถูกไหมครับ อยู่บ้านก็รับสารภาพมานะครับ แล้วก็มีอีกนะฮะ challenge นะครับ ไปเล่น challenge กันนะฮะ ไอ้กี้ที่ผมเล่นเมื่อกี้เป็นยุทธการอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ลืม ผมเล่นใหม่ ลืมตี candy มัน นี่แหละวิธีตี candy แบบสิ้นคิดนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เอาผงไปอุดปากแป้งเลยก็ ก็เติบโตได้นะฮะ สองหมื่นไปเลยฮะ คุณรวย ตีด บอกเลย ผงเยอะ ยัดไปเต็มสูบอะ ติดเถอะ ผมว่ามันต้องติดอะ เออ คุ้มหน่อยเว้ย ตาม แล้วก็ตามลำดับขอพรไปเลยครับ เกลือ ขอสีเขียวนะ ขอสีเขียว สีฟ้า หนักกว่าเดิมอีก เออ สีเขียว เยี่ยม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  คะแนนเร่งทั้งหมดก็โอเค ไม่เลวร้าย เดี๋ยวจะลองเล่น challenge นี้ดูนะฮะ อันนี้สมบัติก็สุ่มมาเป็นเลเวลแปด เลเวลแปดมาเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องหาวิธีไปผ่านเพชรก่อน อันนี้ก็ จบกันไปนะฮะ อันนี้ต้องกอบกู้นะครับ อันนี้มิตรภาพเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองรีวิวในโหมดนี้ดูก่อนนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเมมกูจะเต็มหรือยังนะ สมบัติก็แนะนำนะครับ ใช้เป็นเซตท็อปไปเลยนะครับ เขาจะนิยมสมบัติใหม่กันนะฮะ เชียร์สมบัติใหม่กันหมดเลย แล้วก็ผมคิดว่าโคมไฟอาจจะ โคมไฟมี buff แล้วก็แล้วก็ใช้สมบัติลองใหม่ ผมจะลองประมาณนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมนะฮะ ตีมาอย่างดีอะครับ บอกเลย แล้วก็นะ ผมจะรีวิวอันนี้ จะเล่นแบบพูดไปแค่โหมดนี้โหมดเดียวนะฮะ โหมดยากจะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเล่นทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าโหมดยากอาจจะต้องใช้สมาธิสูงนิดนึงนะครับ อ๋อ ถ้ายิงแล้วมันจะ candy โผล่มา อ๋อ ถ้ากดยิง มันจะเป็นปืนมั้งนะ เหมือนจะเป็น candy วิเศษ พุ่งเลยนะฮะ อันนี้เลียนแบบน้องทามาหรือไงวะเนี่ย ไอเทมบ้าเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย สนุกดีนะ อ้าวเชี่ยชน หาเอ้ย ชนจนได้เลยกู อันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นดูไปก่อนนะ อันนี้ไม่รู้นะฮะ ว่าจะถึง diamond ไหมนะฮะ ชนไปแล้วดอกหนึ่งนะฮะ เออ แต่ว่าทำไมคะแนนมันน้อยจังเลยวะ ผมก็เริ่มสงสัยละ สรุปมันหน้าบ้านจริงไหมเนี่ย อ้าวเชี่ย และกูก็ไม่ได้เก็บเยลลี่หมีฟ้าด้วยไอ้สัตว์ ไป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  ไปเลย ไม่รู้ Android เป็นโรคอะไรนะครับ ต้องอัดอย่างนี้นะฮะ ใส่หูฟังแล้วแม่งไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ตอนเวลาอัดแล้วแบบเปิดไมค์นะครับ มันไม่ได้ยินเสียงไปเลย เลยต้องมาอัดแบบนี้นะครับ ใช้หูฟังไม่ได้นะครับ ต้องหนีมาอัดคนเดียวในห้องเนี่ยแหละครับ แล้วก็บอกเลยสนุกมาก แล้วก็ขอบคุณนะที่เอากิจกรรมมาให้กูทำ กูจะได้ไม่เบื่อสักที บอกเลยถ้าไม่มีอะไรทำผมแบบจะรู้สึกเบื่อและเหงาหงอย เหงาหงอยมาก ยิงจุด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  อย่าบอกนะว่าไอ้ยิงเมื่อกี้มันเป็น skin candy มันเป็น skill candy อ่ะ มันเป็น candy เหรอ มันเป็น skill ของ candy มันเหรอ อย่างนี้ก็ได้ด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม เพราะว่าจำได้ตอนเล่นน่ะ ตอนเล่นครั้งแรกอ่ะ ในอีกโหมดหนึ่งอ่ะ มันไม่มีอย่างนี้นะเว้ย ขออย่างเดียว ขอให้ถึง diamond ก็พอ เดี๋ยว ตอนนี้บอกเลยรั่วมาก รั่วจริงๆ ว่าผมจะพาทัวร์ดูสมบัติดีไหม ไม่ต้องอะเอาทีละส่วนไปเลย ฮะ อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย โบนัสปีใหม่ เย็ดเค ก็มันเหมือนเหมือนกันเลยวะ แค่เปลี่ยนธีม จะดีใจทำมะเขือคอเค้กอะไรวะเนี่ย เออ ลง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  เนี่ย จะ diamond ได้ไหมเนี่ย เล่นมาตั้งนานยัง emerald อยู่เลยเนี่ย ผมคิดว่าจะสุ่มเอาให้เป็นสิบเอ็ดดีไหม แล้วค่อยเก็บคิดตันใหม่ ภารกิจมาอย่างนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะจ๊ะ ขอบอก แล้วเป็น challenge ที่เล่นโคตรยากเลยนะครับ บอกตรง ยากมาก ดูทรงผมไม่น่าจะได้ diamond แล้วหลายเหี้ยชนมารัวๆขนาดนั้น หรือว่าได้วะ ไม่รู้อ่ะ เอ้า เล่นไปเล่นมา สี่ร้อย เอ็ม แล้วเหรอ เฮ้ย เร็วนะ มา บอกเลยถ้า skill รอบสุดท้ายทันก็คือ diamond นะอะ เชี่ย อีกนิดเดียวจะ diamond อยู่แล้ว เสียดาย ไม่น่าชนเลย โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับไอ้ challenge อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเล่นเองนะครับ เล่นไปพูดไปจะลวนบ่อยนะครับ ชนไปเลยทีนึง หน้าแหกไปเลยเมื่อกี้ Breakout ก็ยังเล่นไม่จบนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปเล่นต่อทีหลังนะฮะ แนะนำนะฮะ ให้ไปสุ่มสมบัติใหม่ได้เลยนะครับ สมบัติใหม่อาจจะดีนะครับ อาจจะดี ผมก็ไม่รู้ว่าดีไหมนะ อ๋อ มันต้องเชียร์ทีมนะฮะ อ้าว เฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะ แต่มันจะเปลี่ยนจำได้ มันจะเป็นจดหมายนะครับ แต่ว่าเอาจดหมายที่ได้มันจะเปลี่ยนนะครับ มันเป็นอีแป้งนำโชคในลายคุกกี้รันนะฮะ เอากลับมาให้กูได้คิดถึงอีกครั้ง ขอบคุณนะเจ้าหนวด แล้วก็ น้องทายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ การรีวิวนะฮะ skin นะฮะ น้องทามมาแล้วนะฮะ กับน้องคอยเซ้งนะฮะ ถุยขวดซองนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะมีขายไหมนะ เชี่ย กูอยากได้แสงจันทร์จะตายแล้ว แต่ด้านเอาทามมาก่อนไม่เป็นไร อ่ะน้องทามก็ ตัวลูกรักผมเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวได้คริสตัลเยอะเดี๋ยวก็จะสุ่มให้ดูเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ